สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Altis นะครับ Altis CNG จากโรงงานนะครับ ปัญหาก็คือกล่องล็อกกล่องเสียนะครับ ไปไปหลายที่แล้วก็บอกว่ากล่องเสียแก้ไม่ได้ ก็มาแล้วก็ซ่อมกล่องให้นะครับกล่องกล่องเสร็จแต่มันติดปัญหาเรื่องกล่องล็อกอยู่ อพอเข้าแก๊สนะครับ มันจะมีเสียงเงี้ยตีดตีดนะฮะ กระพริบอย่างเงี้ยมันจะเข้าแก๊สไม่ได้นะครับ แต่รถสตาร์ทติดทุกอย่างปกตินะ สตาร์ทติดได้แต่เข้าแก๊สไม่ได้ ปัญหานะครับ ปัญหาของกล่อง กล่องมันล็อก บางหลายคนก็บอกว่าการติดตั้งอุปกรณ์การปล่อยให้แก๊สหมด แก๊สหมดถังอย่างเงี้ยมันก็จะล็อก แต่กรณีนี้ก็ อ่า เราจะมีการ ลงโปรแกรมใหม่นะครับ เราไม่ลงเหมือนคนอื่นนะ คนอื่นเขาใช้โปรแกรมจูนโปรแกรมนี้ลง เรา เราขั้นตอนของการการลงคือเราลงผ่านชิป ก็คือขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าชิปเสีย ชิปมีปัญหา ชิปไม่หายนะ มีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ลง เปลี่ยนชิปใหม่เปลี่ยนชิปใหม่แล้วก็ ลงโปรแกรมได้เลยนะฮะลงโปรแกรมผ่านผ่านชิปแบบนี้ได้เลยนะครับ อัดไฟล์นะก็จะอัดผ่าน ชิปอย่างนี้นะครับอัดผ่านขาชิป ซี พี ยู อย่างนี้ มันสามารถที่จะทั้งปลุกทั้งซ่อมทั้งลงโปรแกรมใหม่ได้หมดนะครับ มันก็จะสะดวกสบาย โดยที่ ทั่วไปนะที่ที่ลงทั่วๆไป ก็จะลงหน้ากล่อง ลงผ่านหน้ากล่อง ลงผ่านปลั๊กที่คอมอ่าที่ที่ตัวรถนะฮะ อันนั้นก็ได้ในการซ่อม ในระดับหนึ่ง แค่ลงโปรแกรมนะครับ แต่ตอนนี้ เหมาะสำหรับงานซ่อมเรานะครับ ก็ว่ากันไปนะ คนละงานคนละอาชีพไป อ่ะขั้นตอนนี้ก็ปลดล็อกปลดล็อกชิปเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองดู หลังจากที่ปลดล็อกเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเข้าเข้าแก๊ส อันนี้เข้าแก๊สแล้วนะครับ ไม่มีเสียง จะไม่มีเสียง อ่าติ๊ดๆเหมือนเมื่อกี้นะ อาจจะเป็นนะ ท่ออากาศหลุดนะครับ ใส่ท่ออากาศไปก่อน โอเคนะ จะไม่มีเสียงนะครับ พร้อมจะตัดเข้าแก๊ส เดี๋ยวเราเร่งๆให้มันตัดเข้าแก๊สก่อน ความร้อนยังไม่ได้นะครับ อ่ะตัดเข้าแก๊สแล้ว แก๊สทำงานแล้วนะครับ เราจะมักมักจะไม่ทำเหมือนคนอื่นเขานะ วิธีทำของเราจะ เล่นกับชิปอย่างเดียวนะครับ โอเคครับก็ สำหรับ อันติด ที่ติด เอ็น จี วี มาจากโรงงานนะ ปลดล็อกเปลี่ยนชิปซ่อมกล่องนะครับ ขอบคุณครับ
ท้ายสุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับ พี ที เอส Service ท่านสามารถทำได้ง่ายดังนี้นะฮะเพียงแค่ท่านสละทรัพย์ตามกำลังของท่านร่วมบริจาคตามตู้บริจาคที่ท่านสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชรา สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าคนพิการนะครับ รวมไปถึง อาหารของเพื่อนร่วมโลกของเรานะทำไปเถอะครับอย่างน้อยโลกของเราก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นขอให้ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญมีกินมีใช้ตลอดไป ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ